สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ Shop Channel นะคะตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะชั่วโมงนี้อยู่กันกับแคสตั้งโอออนวราเพลงพาลานะคะและชั่วโมงนี้เนี่ยเป็น pop-up นาทีทองด้วยนะคะเรามีสินค้าจาก Mix Sales นะคะวันนี้นำมาฝากในรูปแบบของงานเสื้อส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อที่เป็นผ้าชีฟองทั้งหมดเลยนะคะจะมีรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างพร้อมๆกันก่อนค่ะ ไอเทมแรกนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะรหัสสินค้า หนึ่งสามสี่หกเจ็ดเจ็ด ค่ะไอเทมนี้เป็นเสื้อเบลคอตั้งนะคะความยาวแขนอยู่ที่สามส่วนมีการตกแต่งระบาย เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นภาพตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะคะวันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกับ Mix Sale เนี่ยเป็นราคานาทีทองแต่ชั่วโมงนี้ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆค่ะเรายังมี surprise item นะคะซึ่งบอกว่า Mix Sale นำมาฝากในราคา หนึ่งพัน บาทแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะเซอร์ไพรส์ดูกันไปตลอดหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวต้อนรับตัวแทนจากแบรนด์ Mix Sale นะคะต้อนรับกันกับพี่แต้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มีเซอร์ไพรส์นะพี่แต้มวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปไอเทมแรกกันนะคะสำหรับไอเทมแรกนี้เลยเราอยู่กับงานของเสื้อนะคะวันนี้นำมาฝากกับงานเสื้อ
ค่ะ
blouse นะคะรหัส หนึ่งสามสี่หกเจ็ดเจ็ด นะคะไอเทมนี้ราคานาทีทองพิเศษสุดๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทตังพอดีเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวดูที่พี่แต้มใส่มากันดีกว่า
นี่เลยค่ะนะคะ
นะคะเสื้อตัวนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วค่ะว่าเขาเป็นเสื้อ blouse นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่ได้แบบจะสอดเข้าไปในกางเกงอย่างที่พี่แต้มใส่มาแบบเนี้ย
ได้เลยนี่พับพับด้านหน้าแล้วปล่อยด้านหลังก็ได้เห็นไหมคะ
อุ้ยอันนี้ก็เทๆ
จะดูเก๋ๆเท่ๆนิดนึงนะคะ
ค่ะนี่แล้ว mix and match กับกางเกงได้หลากสีเลย
เก่ง ใช่ค่ะนะคะ
นะคะ อ่าสอดเข้าไปในกางเกงได้ปล่อยได้นะคะหรือว่าจะปล่อยทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกัน
ทั้งหมดก็ได้ ใช่ค่ะ ปล่อยทั้งหมดเห็นไหมคะ
นี่ ไม่ยับด้วยพี่แต้ม
ช่วง ไม่ยับเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ
ช่วงปลายกางเกงไอ้เสื้อเห็นไหมคะเนี่ย
นี่ ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยจะไม่สั้นและไม่ยาวเกินไป
เออ คือเอาจริงๆเราต้องบอกว่าตัวซับในอ่ะนะคะเขาจะมีความสั้นกว่าตัวด้านนอกนิดนึงนะคะก็คือจะให้มันมีความเหลื่อมเห็น
สั้นกว่าตัวด้านนอกใช่ค่ะ
layer นิดนึงนะคะส่วนความยาวของแขนพี่แต้มจ๋า
เป็นแขนสามส่วนเห็นไหมคะ
คุมบริเวณข้อศอกพอด
ใช่ค่ะข้อีศอกมันจะไม่อึดอัดด้วยค่ะเห็นไหมคะเวลาเรายกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
อ่าเห็นไหม อุ้ยสวยอ่ะต้องบอกว่าความยาวอ่ะกำลังดีเลยพี่แต้ม
กำลังดีเลยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าอากาศมันร้อนแต่มันร้อนในที่นี้เราได้เราได้เนื้อผ้าดีละแต่ระดับความยาวของตัวแขนเนี่ยคือมันไม่ควรจะต้องร้อนจนเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะเราจะไม่มีซับให้จะระบายอากาศได้ดีนะคะ
อ่า ก็คือเปิดโปร่งช่วงแขน
ใช่ค่ะ
นะคะมาดูลุคจากน้องนางแบบกันดีกว่าผู้ชมตอนนี้สายเข้าเยอะมากนะคะสำหรับไอเทมนี้เปิดตัวในชั่วโมงนี้เป็นครั้งแรกและมาในราคา pop-up นาทีทอง หน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งครบทุกไซส์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น S M L และ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าแต่ละไซส์เรามีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ แต่ว่าพร้อมส่งให้ สวยมาก น้องนางแบบใส่มากับกางเกงที่ออกแบบสีโอนตีนหน่อยนี่นะคะ ก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าด้วยตัวของเสื้อเขาอยู่แล้วอะค่ะ เป็นสีที่มัน match กับกางเกงง่าย ใส่กับกางเกงได้นะคะ แล้วได้หลากหลายทรงเลยสำหรับตัวของกางเกง จะเป็นกระโปรงก็ได้นะคะ ไปจนถึงกางเกงยีนอย่างเงี้ยค่ะ รวมอีกหนึ่งลุคเลยนะ ที่ต่อมองว่าสามารถสวมใส่ได้เลย คือแบบว่าเป็นลุคแบบกระโปรงนะคะ หรือว่าแบบถุงสำเร็จแบบเนี้ยสามารถใส่แทนงานที่เป็นเสื้อลูกไม้ได้เป็นอย่างดีเลย งาน mix sale นะคะ เนื้อผ้าดีมาก เย็นนะคะ ใส่เย็นสบายผิวแน่นอน แต่เดี๋ยวไปดู
อ่า ดูเห็นไหมคะ
พี่แต้มใส่มานะคะ กับกางเกงก็ยังคงเป็นกางเกงแบบคล้ายๆ สีแนวแบบส้มอิฐ
ส้มส้มอิฐเข้าได้เช่นกันเพราะสีนี้นะคะจะเป็นออกสีฟ้าฟ้าออกเทาๆแล้วออกสีส้มๆในตัวถูกไหมคะเนี่ย
ได้หมด ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเป็น mix and match กับท่อนล่างสีอะไรก็ได้
ได้เลย
ใส่ยีนได้สีขาวสีเทา
ใช
สีครีมสีส้มสีอิฐอย่างพี่แต้มใส่นี่ก็ได้นี่คือทำให้ลุคที่ดูสดใสขึ้นนะคะ
่ ได้หมด อืม ถูกต้องนะคะ เนี่ยแล้วความยาวแขนค่ะพี่แต้ม
ดูความยาวแขนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
นี่นะคะแขนเขาไม่ได้เล็กจนเกินไปให้แบบอึดอัดนะ
เนี่ยเห็นไหมคะ ใช้ไม่อึดอัดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
นะคะเออก็คือความยาวก็คือเสมอบริเวณช่วงแบบข้อแขน
ใช่ค่ะช่วงข้อแขนค่ะ
ใช่แล้วนี่นะคะ
ถ้าจะพับก็ได้
จะกระทุ้งขึ้นมาแบบเนี้ย
นะคะ กระทุ้งขึ้นมาก็ได้นะคะ
อ่ะได้เลยนี่เออเผื่อล้างไม้ล้างมือ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ จะไม่อึด ใช่แล้วช่วงรักแร้เวลายกจะไม่หลังเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นะคะเผื่อ
แล้วจะไม่ตึงช่วงไหล่
อื
เห็นไหมคะเพราะว่าเรามีการวิจัยเรื่องสรีระลูกค้าเช่นกัน
ม อ๋อคือใส่
เราก็จะตาม pattern ตามไซส์เลย
ค่ะ
ถึงแจ้งบอกว่าถึงไม่ต้องเผื่อเวลาวัดให้พอดี
วัด วัดแค่รอบอก
ใช่วันรอบอกพอดีเลยไม่ต้องเผื่อเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเรามีวิจัยสรีระของลูกค้าอยู่แล้วเราก็เลยจะทราบว่าเราลูกค้าต้องใส่ไซส์อะไร
ไม่ต้องเผื่อเลย อืมนะคะ อื
ค่ะ
ม นี่นะคะ โอ้โห ดูสิ เก๋เลย อันนี้คือแฟชั่นเลย
แฟชั่นนางแบบเลยเห็นไหมคะ
นะคะหยิบกางเกงสีส้มมาใส่นะคะอ่ะเป็นอีกหนึ่งลุคนะคะ สามารถใส่ mix and match กับกางเกงได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูลุคนะคะที่น้องนางแบบมานะ mix and match มากันแบบว่าเป็นกระโปรงโห
ทำงานได้ ทำงานได้สาวออฟฟิศได้เลยเห็นไหมคะ
เขาก็สรรหาไปหากระโปรงมาได้สีเดียวกับตัวเสื้อเลยนะ
ตัวเสื้อเลยเข้ากันเลยค่ะ
เออเป็นยูนิฟอร์มเลยสวยเลยอ่ะ เออเนี่ยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้ลุคที่เป็นแบบ working woman
นี่เลยลูกนี้ได้เลย
ผู้บริหาร
ได้
ได้เลยนี่นะคะ จะใส่แบบว่าแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้แบบว่าความเป็นทางการเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ใส่เป็นแบบสูทหรือว่า blazer ทับก็ได้อืมอ่ะ
สูททับได้ค่ะ
ลองดูค่ะ เสื้อตัวเดียวกันนะคะ mix and match กันแค่แบบว่าท่อนล่างอย่างเดียวเป็นกางเกงก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าไปแบบน้องนางแบบเป็นกระโปรงเลย ออกลุคแบบแนวสุภาพสุภาพหน่อย
ใช
ก็สามารถใส่ได้นะคะ
่
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณผู้ชมค่ะกับราคาสินค้า หนึ่งสาม สี่ หก เจ็ด สี่ นะคะ ใครที่สนใจรีบช้อปปิ้งเลยอุ้ยน้องนางแบบเขาใส่ปล่อยชายก็สวยอะ
สวยนะแล้วก็คาดเข็มขัด
ใช่เออเนี่ยค่ะพอด้วยด้วยด้วยเนื้อผ้าด้วยค่ะลูกค้าความเป็นเนื้อผ้าที่มันมีความเป็นคล้ายๆเหมือนแบบเออชีฟองนะคะบวกกับความเป็นเหมือนโพลีเอสเตอร์เนาะมันจะมีความทิ้งตัวมันจะไม่ยับง่ายเพราะฉะนั้นแล้วแต่เลยค่ะจะใช้เป็นเข็มขัดนะคะรัดแล้วให้เกิดระบายขึ้นบริเวณปลายชายเสื้อนะหรือว่าจะสอดเข้าไปในกางเกงก็แล้วแต่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับลุคนี้นะคะที่พี่แต้ม
ค่ะ
mix and match มาโอ้โห
นี่เลยเห็นไหมคะ
กางเกงตัวเดียว
นี่ใส่ตัวปล่อยๆเห็นไหมคะ
ได้เลยเนาะ
ได้หมดเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะด้านด้านด้านหน้าเห็นไหมคะด้านหลังจะสักยาวเห็นไหมคะ
<coughs> ค่ะ นี่ เขาจะมีความแบบว่า layer นิดนึงนะคะบริเวณด้านหน้าเป็นความยาวของเสื้อปกติอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเพิ่มความยาวด้านหลังนะคะต่อจากการผ่ามาก็คือจะปิดแล้วก็คุมช่วงบริเวณโอ้โหอันนี้ไม่ใช่แค่สะโพกแล้วล่ะก้นเลย
เห็นไหมคะเนี่ย ค่ะ ใช่
นะคะด้านหลังก็คือจะคุมเลยใครที่กังวลนะคะเวลาอยากแบบว่าได้เสื้อที่อำพรางสรีระนิดนึง
นี่เลยรุ่นนี้เลย
ไอเทมนี้ตอบโจทย์เลย
ใช่ค่ะเห็นไหมคะแล้วช่วงด้านหน้าเนี่ยจะไม่สั้นเกินไปเห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็จะคุมสะโพก
นี่นะคะ ค่ะ นี่ อ่า
ข้างบนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ความยาวแขนพอดีเนาะ
แล้วช่วง พอดีเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อาจจะเป็นเสื้อแขนยาวก็จริงนะคะแต่ว่าจะไม่ได้เป็นแขนยาวที่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันอึดอัดจนเกินไปนะคะคือจะเหลือพื้นที่มา
เนี่ยค่ะ จะไม่ยาวมาก ใช่ เห็นไหมคะจะเหลือปลายแขนให้ด้วยเนี่ยค่ะเวลาสวมใส่สบายเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
นี่ พี่แต้มใส่เป็นไซส์
เป็นไซส์
S ใช่ไหมคะ
เล็กใช่เนี่ย
S ก็คือรอบอกไม่เกินสามสิบแปด
สับแปดได้
อ่าเนี่ยนะคะ
นะคะยังเหลืออีกนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสบายสบายเลยเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ อ่ะลองดูกันคุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูหลายๆลุคนะคะอ่ะเนี่ยลูกค้า
จะมีสีออกส้มๆพีชให้นะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะพี่แต้มลูกค้าถามว่าตัวเนี้ยโบอ่ะเขาสามารถถอดออกได้ไหม
รุ่นนี้ถอดไม่ได้ค่ะแต่เราสามารถแบบไม่ผูกก็ได้ไปปล่อยได้เลย
อ๋อ ก็คือ เรียกว่าถอดออกจากตัวเสื้อไม่ได้แต่สามารถปล่อยจากโบ
ใช่ค่ะ ปล่อยได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อแบบนี้ได
แล้วก็คล้องไว้เก๋ๆก็ได้นะคะ
้ อ่าลองค่ะ
เราจะไม่ เนี่ยค่ะเนี่ยคล้องแบบนี้ก็ได้ให้ดูเก๋ๆนะคะ
อ๋อ แกล้งแกล้งไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ ค่ะ
อ๋อแบบนี้ได้เนี่ยนะคะได้เลยอ่ะโอเคนะคะ
ค่ะ ช่วงแขนจะเป็นแขนยาวค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ความยาวแขน นี่แขนเชิ้ตนะคะความยาวก็จะประมาณนี้เลยปิด
ช่วงปลายแขนเราก็จะมีกุ้นขอบให้เห็นไหมคะมีกระดุมให้แล้ว
ปุ๊บ อ๋อกระดุม
ด้านเห็นไหมคะปลายแขนจะผ่าเราสามารถพับขึ้นมาก็ได้หรือจะใส่ปล่อยให้ดูเก๋ๆก็ได้
อื ม นี่แล้วก็พอผ่ามาแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกลัวว่าแบบ
นะคะ ค่ะ จะอึดอัดช่วงปลายแขนนะคะเนี่ยค่ะ
เออ ใช่ไหมนี่นะคะอ่ะไปดูงานด้านหลังกันบ้าง
ก็จะเป็นด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ
ปึ๊บนี่
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ด้านหลังก็คือเป็นลวดลายเดียวกันตลอดทั้งตัวค่ะ
ลวดลายเดียวกันและช่วงปลายเสื้อก็จะเป็นแบบตรงนะคะ
ความยาวเสมอ
เนี่ยค่ะต้องรีดก็ได้เวลาลูกค้าเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สามารถพับแล้วใส่กระเป๋าใช่ไหมคะ
อืม
แขวนได้เลย
สะบัดสะบัดสะบัดหน่อย
ไม่ต้องรีดเลยค่ะ
บางคนอาจจะไม่ได้แบบว่าพกเตารีดไปด้วยนะคะ
ใช
ก็ยังจะได้ใส่เสื้อที่แบบไม่ได้ยับ
่ ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วโบแบบเขามัดง่ายนี่ไง
เนี่ยค่ะ ใช่ไหมคะ
นะคะ ก็จะมีความทิ้งตัวเนาะของบริเวณช่วงเอ่อที่ส่วนตกแต่งคอมา
ช่วง ใช่ค่ะ
<coughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูต้องใส่มาด้วยสำหรับ item นี้ลูกค้าหยิบจับมาใส่นะคะ แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่า ด้วยความที่เขาเป็นงานผ้าที่มันมีความน้ำหนักเบา เย็นสบายผิวนะคะ แต่ว่าจะเป็นลุคที่แตกต่างกันนะคะ กับความเป็นเชิ้ตปกติทั่วไปเราจะรู้สึกว่าพอใส่เสื้อเชิ้ตเมื่อไหร่คือ boy
บ่อย เท่ๆ smart แต่รุ่นเนี้ยจะออกแบบแววหวานๆนิดนึงเนี่ยค่ะ
จริง ใช่ เนี่ยค่ะ ค่ะแล้วช่วงคอคือเขาจะไม่ได้เป็นคอเชิ้ตซะทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะคะ เหมือนคล้ายๆ เป็นคล้ายๆคอบัวบัวหน่อย
ใช่
เนี่ยค่ะ
คอแหลมๆวีนิดนึงเห็นไหมคะ
คือพอปลดมา นี่นะคะ แล้วก็สามารถปล่อยได
ผูกได้ง่ายค่ะเนื้อผ้าจะนิ่มเราสามารถ่ผูกโบได้ง่ายเลยนะคะ
้ ใช อ่ะ ต้องออกกับพี่แต้มเนี่ย เลือกใส่มาเป็นไซส์เดียวกันนะคะคือ
ใส่เดียวกันเลยนะคะ
จะเป็นไซส์ S นะ รอบอกต้องจะอยู่ประมาณ สามสิบสี่ แบบนี้นะคะ สามารถใส่ได้สบายเลย แล้วก็เหลือด้วยแหละจริง
นะคะจะเหลือ
ๆอะ
พี่แต้มก็เหลือเห็นไหมเนี่ย
เนาะเหลือนะพี่แต้ม
ไซส์เดียวกันเนื้อผ้าเหลือก็อย่างที่แจ้งลูกค้าไปให้วัดให้พอดีรอบอกเป็นหลักเลยใช่
เนี่ย วัดรอบอกพอดีไม่ต้องเผื่อ แล้วก็เทียบตารางไซส์หน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนความยาวต้องใส่ปล่อยชายมาให้เห็น
นะคะจะคุมสะโพกบน
อ่า
จะไม่สั้นและไม่ยาวเกินไปหรือใส่ทับข้างได้ก็ได้เห็นไหมคะ
นะ อ่าผ่าด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ นะคะใส่ทับได้เลยนี่เห็นไหมคะ
บริเวณด้านข้างด้านหน้าก็คือเสมอกัน
ใช่เนี่ยเห็นไหมคะ
นะคะ ส่วนความยาวก็คือปิดช่วงสะโพก
ปิดช่วงโกนสะโพกเลยฮะจะไม่ยาวและไม่สั้นเกินไป
อ่าพอดี ค่ะส่วนแขนนะคะจะเป็นแขนยาวเนาะ
เห็นไหม
แต่ว่ามันไม่ได้แน่นไม่ได้อึดอัด
ไม่อึดอัดเลยเนี่ยเวลาเรายกเห็นไหมคะจะไม่ล้างปกติเสื้อทั่วไปบางทีอ่ะ
อ๋อเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เวลาเรายกเราจะอึดอัดเราจะล้างช่วงไหล่และช่วงแขนถูกไหมคะใต้วงแขนจะล้างเลยแต่เนี้ยไม่ล้างเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราสามารถยกได้สุดเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
บริเวณช่วง อ๋อ ใต้วงแขนอะไรอย่างเงี้ ย อ๋อ อ่ะโอเค
เนี่ยค่ะ
ลูกค้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ item นี้ ใครที่อยากได้รีบเลยนะคะ เรามีพร้อมส่งอยู่นะคะ ในชั่วโมงนี้แต่ว่าจำนวนจำกัด Mix and Match กับกางเกงก็ได้ง่าย นี่ไงต้องใส่มากับกางเกงออกสีแบบกรมท่าหน่อย
เข้าได้ง่ายเลย น้ำเงินอม ได้เข้าได้ก็ใส่สี
นะคะ ส่วนพี่แต้มเองก็คือจัดส้มไปเลย
สีส้มสีอิฐเข้าได้เลยทำให้คนลุกคนละลุกเลยอันนี้จะดูสดใสขึ้นนะคะสีส้มนะคะ
เออ เป็นส้มอิดๆแบบนี้ อืม ค่ะ ปล่อยชายสักข้างหนึ่งเออ อันนี้แฟชั่น
ก็ได้เห็นไหมคะ
นะคะ หรือว่าจะปล่อยหมดจะใส่สอดเข้าไปในกางเกงทั้งหมด
ก็ได
แบบเนี้ยก็ได้นะคะ
้ ค่ะ จริงแล้วใส่กับเสื้อสูทคลุมอ่ะจะดูแบบน่ารักมากเพราะเรามีโบด้านหน้าค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่ามันเน้นงาน อ๋อเออใช่ เวลาหาเสื้อคลุมเนาะ เป็นเสื้อสูทหรือว่าเสื้อแบบ
ค่ะ
blazer สักตัวหนึ่ง
ใช
ก็ใส่คลุมตัวนี้อู้มาทำงานได้เลย
่ ทำมันดูหรูให้ลุคแบบดูลุคนั้นดูหรูเลยเหมาะกับการทำงานเลยไปประชุมอบรมอย่างเงี้ยได้
ใช่ อืม เนาะ อ่า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกหนึ่งลุคแล้วกันน้องนางแบบ Mix and Match มากับกระโปรงบ้าง โอ้โห
แต่ว่าเฮ้ยใส่แล้วจะระคายผิวไม่ระคายผิวแน่นอนเนี่ยอย่างพี่แต้มใส่มาเนี้ย
ราคาไหมคะพี่แต้ม นี่ อ่ะ
เนื้อผ้าเย็นมากช่วง
ค่ะ เดี๋ยวดูพี่แต้มเลยก็ได้นี่
แขนเห็นไหมคะเห็นไหมคะเป็นเสื้อแขนยาวเห็นไหมคะ
โชว์แบบว่า
เราจะไม่ได้แบบใช้ซับในช่วงแขนแต่เวลาใส่มาเนี่ยเนื้อผ้าไม่ระคายผิวเลย
ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูโปด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ ไม่โป๊เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ระบายอากาศเย็นสบายผิว
ใช่อ่ะ
งานจะเป็นคอเชิ้ตนะคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เขามีการเพิ่มความหวานเข้าไปให้กับความ
ไหมคะเป็นคอเชิ้ตไหมคะ ความหวานให้ตัวเสื้อ
ก็คือจะเป็น
นะคะจะระบาย
ruffle เออ ruffle เนาะนะคะ
ใช่ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ใส่สอดมาแล้วสำหรับพี่แต้มใส่มาเป็นงานแบบสอดเข้าไปในกางเกงนี่นะคะความยาวด้วยตัวเสื้อเนี่ยเขาเป็นความยาวพอดีเพราะฉะนั้นจะใส่สอดเข้าไปนะคะหรือว่าจะ
เนี่ย สอดได้ปล่อยได้นะคะ
ปล่อยชาย
เราจะปล่อยให้ดูนะคะนะคะความยาวเสื้อเห็นไหมคะจะไม่สั้นและไม่ยาวเกินไปเห็นไหมคะ
อืม อุ้ยเวลาแบบว่าพี่แต้ม movement อย่างเงี้ยมันเห็นชัดเลยอะค่ะบริเวณช่วงแบบสาบอะที่เขาเล่นกระดุมด้านหน้าพี่แต้มว่ามันมีความแบบ
ใช่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่อ่ะช่วงด้านหน้าเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเก๋มากรุ่นนี้
เอ็กซ์ แอลสองตัวสุดท้ายจ้า เว้ยเทมนี้ขายดีมากเลยลูกค้าแสดงว่าลูกค้าชอบ
เราเล่นระบายสวยใช่เรา
ชอบงานสีเข้มๆ
เป็นรุ่นแรกๆที่ปกติเราก็จะเป็นทั้งแถบด้านข้างสองข้างหรือข้างเดียวแต่อันเนี้ยเราใช้สลับเห็นไหมคะด้านบนด้านล่างเห็นไหมคะ
ใช่ ใช่ ปกติไม่มีคือไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
มีก็คือมีฝั่งเดียวหรือไม่หรือไม่ถ้ามีก็มีก็มีเสมอกันทั้งสองฝั่ง
สองฝั่ง ตลอดเลยใช
ไอเทม่นี้ สลับฝั่งให้
ใช่
แบบนี้แต่ว่ามีความ balance เพราะว่าด้านบนนะคะครึ่งบนกับครึ่งล่างเนี่ยมันจะเป็นความยาวที่เสมอกัน
เสมอกันเท่าๆกันนะคะเห็นไหมคะ
นะคะ อืม แล้วก็แบบ
ช่วงปลาย ไปเห็นไหมคะช่วงปลายเห็นไหมคะ
อ่า
จะไม่สั้นและไม่ยาวเกินไป
แล้วเป็นโค้งด้วย
จะโค้งทำให้ดูลุคเสื้อที่เก๋ขึ้น
ด้านข้างแบบนี้นะคะ
เห็นไหมคะใช่ค่ะ
ต้องแจ้งแบบนี้ว่าบางตัวนะคะที่เราไม่ได้ทำการผ่ามาให้ต้องบอกว่าตัวเนื้อผ้าเองอย่างเงี้ยค่ะเขาตัดมาเป็นคล้ายๆแบบว่าช่วงปลายตัวเสื้อมันจะมีความเป็นแบบ A-line นิดนึง
ใช่
มันก็จะเผื่อไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
บวกรวมกับบริเวณด้านหน้านะคะที่เป็นกระดุมแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการผ่ามาในตัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าใส่ไปแล้วเอ๊ะจะติดสะโพกจะรัดจะล้างไหม
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ติดแน่นอนค่ะ
อ๋อนะคะอ่ะลูกค้า แต่ละ item แต่ละไซส์นะคะ S M L X L ตอนนี้เหลืออย่างละสองตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งลุคที่น้องนางแบบ Mix and Match มาดีกว่าโอ้โหนี่ไง
โอ้อีกลุคหนึ่งเลย
คือใส่เป็นคลุมได้นะคะปกติแล้วเวลาใส่ติดกระดุมแบบเนี้ยก็สวยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคือใส่เป็นเสื้อกล้ามด้านในแล้วเอาเสื้อ mix self มาคลุมนะคะปกติเราจะเห็นเป็นคลุมแบบพวกแจ็คเก็ตยีนแต่อันเนี้ยคือเราเลือกนะคะเป็นงานที่เป็นแบบเชิ้ตเชิ้ต
ใช่ เชิ้ตคลุม
ผ้าชีฟองเหมาะกับความร้อนอากาศอุณหภูมิที่ สี่สิบสี่เอ็ด สี่สิบสี่เอ็ด อยู่แบบเนี้ย ร้อน แต่อันนี้ใส่แล้วเย็น เออ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วัดรอบอกเช่นเดียวกัน ไอเทมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะ ใครที่อยากได้ความเข้มนะคะ ใครที่อยากได้สีที่มันดูมีความแบบคลาสสิก
ค่ะใช้คลาสสิกนิดนึงแล้วก็ดูแบบใส่กระยีนก็ดูเท
อ่า ได้นะคะ
่
ยีนได้น้องนางแบบใส่ยีน ยีนยาวนะคะ ยีนสั้น กระโปรงนะคะ
ๆได้หมดเลย
ไซส์ S หนึ่งตัวสุดท้าย แน่ ไม่มีเติมได้ไหมอะพี่แต้ม
ให้รีบช็อปตอนนี้ก่อนไหมให้รีบโทรมาเลย
โห พี่แต้ม
นะอยากให้รีบโทรเพราะว่าไซส์ไม่มีแล้วนะจะหมดแล้ว
อ๋อ คุณผู้ชมคะสำหรับไอเทมนี้ ตอนนี้บอกเลยว่าไม่สามารถเติมของได้ S เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายหมดแล้วหมดเลย สินค้าพร้อมส่ง ใครที่สนใจรีบนะคะ M เหลือสองตัว L สองตัว และ เอ็กซ์ แอล ก็สองตัวสุดท้ายอ่ะมาดูเลย เปรียบเทียบกันนะคะสองลุคน้องนางแบบใส่เป็นเสื้อคลุม
เสื้อคลุม
ส่วนพี่แต้มเนี่ยเขาใส่เป็นแบบ
ใส่เป็นแบบไปปล่อยติดกระดุมไปปล่อยเนี่ยค่ะ
ติด กระดุมทั้งหมดเลย หรือว่าลองให้พี่แต้มเนี่ยสอดตัวป้ลายชายเสื้อ
สอดได ได้เลย
นะคะเข้าไปในกางเกงนะคะ ก็จะเห็นว่าความยาวนะคะของตัวเสื้อสอดได้นะคะเผื่อ
ได้เลย
ลูกค้าอยากจะไปใส่แบบว่าทำงานลุค้ที่ดูแบบว่าเรียบร้อยหน่อยนะคะ
ทำงานได ค่ะ
ได้ความเป็นแบบทางการสุภาพหน่อยก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้ลุคที่แบบว่าโอ้ออกแบบ casual หน่อย
นี่เลย
ก็เหมือนน้องนางแบบเลยนะคะ
ค่ะ
ความยาวพอดีเห็นไหม ตรงบริเวณช่วงด้านข้างอ่ะถ้าสังเกตดีๆ ด้วยความที่เขาเป็นโค้งเป็น curve มาแบบเนี้ย
ค่ะ
มันทำให้เชิ้ตอ่ะมันดูแบบเท่นะ
ดูเท่
แต่ก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่เรียบเกินไป
ใช่นะคะ
นะคะ
สีเป็นสีน้ำเงินกรมท่านะคะ งานผ้าเป็นชีฟอง
ชีฟองค่ะ
แต่ว่าเป็นชีฟองซับแล้ว
ตรงที่ระบายอากาศได้ดีนะคะด้านในนี่เราจะมีซับให้แต่ช่วงแขนเราจะไม่ได้ซับนะคะนั่นคือใส่สบายมากและไม่ต้องกังวลเลยว่าที่เราใช้ดิ้นทองเนี่ย
ใช่ ค่ะ จริง ค่ะพี่แต้ม
จะระคายผิวลูกค้าบางท่านเนี่ยใส่แล้วจะ
อือหือ
รำคาญแต่รุ่นนี้ไม่แน่ไม่แบบไม่ไม่ระคายผิวไม่รำคาญแน่นอน
อ่า การันตีได้เลยไม่ระคายเคืองผิวนะคะ
ค่ะ ใช่ใส่แล้วแบบเบาสบายแล้วเนื้อผ้าจะนิ่มๆนะคะทิ้งทิ้งตัวได้ดีแล้วดูแลรักษาได้ง่ายมาก
อืม ไม่ต้องรีดอีกแล้ว
ไม่ต้องรีดอีกแล้วนะคะคอลเลกชันนี้เราแนะนำลูกค้าเลยว่าชอบห้าแบบเนี่ยอยาก
นะ เนี่ย ลูกค้า ใช่
เราสีอาจจะใกล้เคียงกันสีคอลเลกชันแรกแต่รุ่นนี้เด่นสุดเลย
โห ตอนนี้สายรอแปดสาย
เห็นไหมคะ อ่ะให้รีบเลยค่ะ
แต่ ลูกค้า ไอเทมนี้เราเหลือสินค้าไม่ถึงนะ เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง
เลยไซส์ละหนึ่ง
แอลสองเอ็กซ์
อ่ะ L เลย
แอล สอง พี่แต้ม
อ่ะรีบเลย
แล้วหมดแล้วคือหมดเลย ไม่มีเติมสินค้าอย่างแน่นอน เอาเป็นว่า ขายเสื้อมา ไม่เคยเจองานที่แบบว่าตกแต่ง ruffle แบบนี้นะคะ
ใช
อย่างที่โตแจ้งให้ทราบไปแล้วจันมินจ๋าพี่ตั้งขออันนี้นิดนึง
่
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะสำหรับการตกแต่ง ruffle นะคะ บริเวณช่วงสาบกระดุม
ช่วงด้านหน้านะคะนะคะ
เต็มที่เลยนะคะ ที่เห็นถ้าไม่มีก็คือไม่มีไปเลย
ไม่มีเลย หรือมีก็มีทั้งแถบหรือสองข้างไปเลย
จ้ะ
แต่รุ่นนี้จะพิเศษนิดนึง
เนี่ย
ด้านบนเห็นไหมคะแล้วก็จะมี
เนี่ยค่ะจะเป็น เดี๋ยวลองดู เมื่อสักครู่พี่แต้มเขาใส่กับสีส้ม
ส้ม
เออน้องนางแบบเนี่ยใส่มากับสีที่แบบ
ใส่กับสี สียีนย
ยีนยีนขออนุญาตใส่เลยดีกว่า
ีนค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวโตลองใส่กับงานที่เป็นแบบกางเกงนะคะ สีออกแบบกลมมันอุ้ย
สีกลมเข้าได้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ได้ นี่ไง อ๋อนะคะ จะใส่แบบเป็นเชิ้ตนะคะ ติดกระดุมได้อุ้ย
ปล่อยได้
น่ารัก น้ำเงินกรมท่ากางเกงตั้งหมดเนี่ยจะเป็นกางเกงสลิมนะคะอาริกินะทรงออกสลิมหน่อยแต่ว่าจะเป็นสีที่แบบออกน้ำเงินกรมท่า
สลิม น้ำเงินกลมๆค่ะ
จะไม่ได้ดำซะทีเดียวเนี่ยลูกค้า แต่ลูกค้าจะใส่กับงานที่เป็นกางเกงทรงอะไรก็ได้ แต่ต้องให้ดูเฉยอุ้ยตายละใครที่ช้อปปิ้งไปสอง item อย่างที่ต่อใส่อยู่ลุคนี้ก็ได้เลยนะพี่แต้มเพราะอะไรรู้ไหมลูกค้าขาเนื้อผ้าของตัวเสื้อเขามันไม่ได้หนา
ไม่หนาค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะ mix and match มาเป็นแบบนี้ข้างนอก
ได้นะ
ได้
เพราะว่าตัวเสื้ออาจจะเป็นแขนยาวเช่นกัน
นะคะ
แต่เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์
เออ ได้ไหมคุณปูสไตลิสต์
เบาๆ ใส่สบาย
ได้ไหมคะได้เนาะเชิ้ตข้างนอกคุม
ๆเข้าได้นะเห็นไหมคะ คุมกัน
อ๋อแล้วก็มีงานโบหวาน อ่าได้เห็นไหมก็ลุกออกดูแบบหวานเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าสมมติว่าได้ไปแล้วก็อุ๊ย
ค่ะ
จะติดกระดุมได้ไหมล่ะ
ได้
อ่าได้นี่นะคะติดกระดุมก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงลูกค้าสำหรับ item นี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ไซส์นะคะ วิกฤตละ S กับ M นี่ยิ่งวิกฤตอย่างละหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ item ถัดไป สำหรับ item นี้ surprise item จ้า หนึ่งสองหกห้าห้าสองแจ้งก่อนเลยนะจ๊ะ มีเพียงแค่หนึ่งตัวสุดท้ายเท่านั้น ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท หนึ่งตัวสาวไซส์ใหญ่ สอง เอ็กซ์ แอล โอเคนะคะ ฝากไว้ให้ช้อปปิ้งกันนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อ item ถัดไปกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับ item นี้รหัสสินค้า หนึ่งสามหนึ่งห้า
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วจะสลับข้าง และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นระบายอ่ะ
อ่ะ หมดเวลาแล้วพี่แต้มค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช้อปปิ้งกันต่อได้ค่ะสำหรับรหัสสินค้า หนึ่งสามสี่หกเจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นงานเสื้อเบ้านะคะ คอตั้งความยาวแขน สาม ส่วนเนาะตกแต่งระบาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ pop-up นาทีทองนะคะ item ถัดมารหัสสินค้า หนึ่งสามสี่หกเจ็ดสี่ ค่ะ เป็นงานเสื้อ